เปิดตำนานนรสิงห์ มนุษย์ครึ่งสัตว์ผู้สังหารยักษ์ นรสิงห์ เป็นภาคอวตารปางที่สี่ ของพระนารายณ์ตามเนื้อเรื่อง ในคัมภีร์ปุราณะ อุปนิษัท และคัมภีร์อื่นๆของศาสนาฮินดู โดยมีร่างกายท่อนล่างเป็นมนุษย์ และร่างกายท่อนบนเป็นสิงโต ซึ่งสาเหตุที่พระนารายณ์ต้องทรงแบ่งภาคอวตารลงมาเป็นนรสิงห์นี้ เกิดมาจากยักษ์ตนหนึ่งมีนามว่า หิรัญยกาสิปุ ในครั้งบรรพกาล ยังมียักษ์ตนหนึ่ง หิรัญยกาสิปุ มีความปรารถนาจะเป็นใหญ่ จึงได้เริ่มบำเพ็ญตบะทุกกริยา ถวายต่อพระพรหม เพื่อขอให้ตนสมปรารถนา ซึ่งหลังจากที่หิรัญยกาสิปุ ได้บำเพ็ญตบะมาเป็นเวลานาน ในที่สุด พระพรหมก็ทรงปรากฏตนเพื่อประทานพรให้ โดยหิรัญยกสิปุ ได้ขอพรให้ตนเป็นผู้ที่ไม่อาจตายด้วยน้ำมือหรืออาวุธของมนุษย์ สัตว์ เทวดา ไม่ตายทั้งในกลางวันและกลางคืน ไม่ตายทั้งในเรือนและนอกเรือน ไม่ตายทั้งบนพื้นดินและท้องฟ้าหรือพื้นน้ำ ครั้งเมื่อได้รับพรจากพระพรหมแล้ว หิรัญยกสิปุ ก็เริ่มแผ่ความยิ่งใหญ่ของตน ด้วยทำสงครามกับทั้งเหล่าเทพและเหล่ามนุษย์ จนเกิดความวุ่นวายไปทั้งสามโลก จากนั้น หิรัญยกสิปุ ก็บังคับให้ชนทั้งปวงนับถือบูชาตน ดุจดังพระเป็นเจ้า ผู้ใดที่ขัดขืนก็ถูกเข็นฆ่าทรมานอย่างโหดเหี้ยม ทว่าบุตรชายคนที่ห้าของหิรัญยกสิปุ ซึ่งมีนามว่าประหลาด ผู้เป็นบุตรคนโปรดกลับปฏิเสธจะยอมรับบิดาคือพระผู้เป็นเจ้า โดยประหลาดนั้นมีใจศรัทธาเลื่อมใสพระนารายณ์ อีกพระนามหนึ่งคือพระวิษณุ และได้สวดมนต์บูชาสรรเสริญพระองค์มาโดยตลอด หิรัญยกสิปุ พยายามเกลี้ยกล่อมให้ประหลาดเลิกนับถือพระนารายณ์ว่าไร้ผล จอมอสูรโกรธจัด จนสั่งให้ทหารเอาตัวประหลาดไปกักขัง และลงทัณฑ์ทรมานเพื่อให้เลิกศรัทธาในพระนารายณ์ ทว่าในยามที่ถูกลงทัณฑ์นั้น อำนาจเทวะแห่งพระนารายณ์ได้คอยคุ้มครองประหลาด ให้รอดพ้นจากโทษทัณฑ์ทั้งหลาย จนเมื่อเวลาผ่านไป หิรัญยกสิปุหายโกรธบุตรชาย และให้นำตัวกลับมาพบอีกครั้ง ที่ห้องโถงใหญ่ในปราสาท ในวันหนึ่ง ทว่าหิรัญยกสิปุ พบว่าประหลาดยังคงมีศรัทธาในองค์พระวิษณุ ก็เกิดความโกรธ จึงได้ตะคอกถามบุตรชายไปว่า เจ้าเคยพูดว่าพระนารายณ์มีอำนาจสูงสุด และสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง ถ้าหากเป็นดังนั้นจริง แล้วเขาจะอยู่ในเสาหินต้นนี้ด้วยหรือไม่ ว่าแล้วก็ชี้ไปที่เสาหินที่อยู่เบื้องหน้าบัลลังก์ ประหลาดตอบว่า พระวิษณุเจ้า ทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง รวมทั้งเสาหินนี้ด้วย เมื่อได้ฟังคำตอบดังนั้น หิรัญยกสิปุก็เลือดขึ้นหน้า จึงบอกว่า ถ้าเช่นนั้น ข้าจะประหารองค์วิษณุเจ้าของเจ้าให้ดู ว่าแล้วก็เอากระบองฟาดเสาหินอย่างแรง ทันใดนั้นเสาหินก็แตกเป็นสองซีก พร้อมกับเกิดเสียงดังกึกก้อง จากนั้น พระนารายณ์ในร่างของนรสิงห์ก็ปรากฏตัวออกมา นรสิงห์กำลับเหล่าไพร่พลของจอมอสูรที่อยู่ในห้องโถงนั้นอย่างรวดเร็ว และพุ่งเข้ากระชากตัวหิรัญยกสิปุ ไปยังธรณีประตู ก่อนจับตัววางไว้บนตัก แล้วกล่าวว่า เจ้าอสูรเจ้าเคยขอพรไม่ให้ตายในกลางวันหรือกลางคืน ไม่ให้ตายขณะอยู่ภายในหรือภายนอกเรือน ไม่ให้ตายภายในพื้นดินหรือบนท้องฟ้าหรือผืนน้ำ ไม่ให้ตายด้วยน้ำมือหรืออาวุธของเทพมนุษย์หรือสัตว์ใช่หรือไม่ ใช่ จอมอสูรยอมรับ เช่นนั้นยามนี้เป็นเพลาสนธยา ย่อมมิใช่กลางวันและกลางคืนใช่หรือไม่นรสิงห์ถาม ใช่ หิรัญยกสิปุพยักหน้ารับ ที่นี่คือธรณีประตู ย่อมมิใช่ในเรือนและนอกเรือนใช่หรือไม่ เออใช่ และสุดท้าย เจ้าจงบอกมาทีว่า ตัวข้านี้คือมนุษย์หรือสัตว์หรือเทพเทวา ท่านมิใช่ทั้งมนุษย์ ทั้งสัตว์และเทพเทวา เมื่อได้ฟังคำตอบจากหิรัญยกสิปุแล้ว นรสิงห์จึงยกกรงเล็บขึ้นพร้อมกับคำรำอย่างดุดัน เช่นนั้นกรงเล็บของข้านี้ ก็หาใช่อาวุธของมนุษย์ สัตว์หรือเทพเทวาใดๆอีกทั้งยามนี้เจ้าอยู่บนตักของข้า ย่อมมิใช่บนผืนดินท้องฟ้าหรือบนผืนน้ำ เยี่ยงนี้แล้ว พรแห่งองค์พรหม ย่อมมิอาจคุ้มครองเจ้าได้อีกต่อไป พอกล่าวจบ นรสิงห์ก็ใช้กรงเล็บฉีกร่างของหิรัญยกสิปุ กระชากหัวใจออกมา จนหิรัญยกสิปุขาดใจตาย และนี่คือตำนานของนรสิงห์และจุดจบ ของพญายักษ์หิรัญยกสิปุ